อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ พาหุงสหัสมภิเนมิตสาวุทานตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสัมภราติงโกรัมปนาระวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทโพตังทาวากิจากรรมสเนวสุ ทารุณันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคิตคาคมติหัตถสุธารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานาคาธมุทรังอิวคาภินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทติภุชเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาทายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิเวทานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ ตายสาภปานินางปุเรตวาปารเมสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเน